สวัสดีครับ เพื่อนครับมาต่อครับมาต่อครับ งานหล่ออีกงานหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นพระที่โอ้โห นะ คือ อะไรอ่ะเป็นที่ต้องการเป็นที่แบบว่า เป็นพระที่นะครับ มีคนที่อยากจะได้มีคนที่อยากจะ เก็บไปเป็น นะติดตัวไว้ประจำตัวเรามากมายเหมือนกัน มากมาย นะเขาเรียกว่าเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่นสอง นะครับรุ่นสอง ถ้าสายนครปฐมก็พ่อทา ฮะวัดพระเนียงแตกหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมอย่างเงี้ย โด่งดัง โด่งดังเป็นพระเก่งพระที่ท่านทำพระออกมาแล้วมีความเข้มขลัง วันเนี้ย ก็จะเป็นหล่ออีกงานหนึ่งนะ เป็นหล่ออีกงานหนึ่งเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ทำไมองค์เนี้ยนะ เพื่อนดู นะ ทำไมองค์เนี้ย ดูแล้วดูเป็นงานหล่อที่ดูได้ง่ายไหมดูผมว่าผมดูง่ายดูมากเพราะอะไรดูผิว ดูผิวงานหล่อ เห็นไหม เห็นไหมครับนี่คือผิวงานหล่อ นะ ผิวงานหล่อ นะ นี่หล่อแน่นอน นี่หล่อแน่นอน นะ เขาเรียกว่า งาน หรือการพิธีการทำถูกคืองานหล่อ นะอันนี้ผมเอาจะยึดแค่สามข้อในการพิจารณาอยู่ขอพระว่ามีโอกาสเป็นพระหนึ่งพิมพ์อ่าเป็นพิมพ์นะครับพิมพ์ตรงไม่ตรง นะนะเป็นพระพุทธนั่งสกัดไม่มีชั้นใช่ไหม ฮะ นี่คืองาน นี่คือพิมพ์ พิมพ์ตรงงานงานอะไรงานหล่ออ่าอ่าหล่อ เนื้อโลหะอ่าออกแดงออกอย่างเงี้ย เป็นไปได้ งานประกบพิมพ์เห็นไหมครับหน้าหลังเห็นไหม อย่างเงี้ย เก็บเสร็จแล้วทำอะไรประกบเสร็จแล้วทำอะไรตะไบ เพราะเวลาหล่อออกมาแล้วมันไม่สวยไหมครับก็จะมีตะไบการตะไบดูดิ ตะไบเก่าตะไบใหม่เพื่อนก็ดูเห็นไหมเก่าไหมตะไบดูดิรอยตะไบรอยตะไบแทบจะเห็นไหม เพราะมันโดนสัมผัสมันโดนกาลเวลาไงเกือบร้อยปีอ่ะ ถูกไหมครับมันจะให้มันใหม่ๆไหมให้งานตะไบไหม ไอ้อย่างเงี้ย ดูดิ เพื่อนดูดิ นะครับ นะนี่คืองานตะไบนี่คืองานประกบประกบเสร็จปุ๊บหน้าหลังเห็นไหมตะไบเห็นไหม ร่องรอยก็ประกบเห็นนะหน้าบางหลังหนาอะไรก็ว่ากันไปเห็นไหมครับเห็นไหม นะ นะประกบออกมาเห็นไหมหน้าบางๆหลังหนาอย่างนี้หน้าบางเห็นไหมครับประกบ ประกบเห็นไหมครับประกบเสร็จแล้วก็ตะไบ นะเห็นไหมเนี่ย คือหลวงพ่อทาเนี่ยเพื่อนๆต้องเข้าใจนะว่ามันจะมีมีหูกับไม่มีหูเห็นไหมนี่คือการเก็บเพราะเก็บงาน เห็นไหมเนี่ย ดูการเก็บงานเนี่ยผมต้องบอกว่าบางทีเนี่ยเราสังเกตงานเนี่ยนะครับ ฮะ พอประกบเสร็จเนี่ยเก็บเนี่ยเขาจะเก็บละเอียดนะ เก็บงานแบบว่าพิถีพิถันนะเก็บละเอียดนะเห็นไหมเก็บหน้าเก็บหลังเก็บถ้าเป็นงานงานเก๊งานแบบถอดพิมพ์ นะ มันก็จะไม่ละเอียดอย่างนี้เห็นไหมครับ พระเป็นเกือบร้อยปีไหมเนี่ยดูงานไหม งานหล่อต้องเป็นอย่างนี้ หล่อชัดเจนหล่อแบบว่า นะ นะนี่ตรงวิธีการสร้างอะไรคือหล่อ ความเป็นมะละมะละอย่างเงี้ยนะ แต่อย่าทิ้งอะไรหรือเปล่าถ้าเป็นผ้าดีๆเนี่ยผ้าที่เป็นแบบหล่อมาแล้วอะไร พิมพ์เขายังดีอยู่เห็นไหมเต็มเนี่ยคมนะครับคม อย่างเงี้ยนะ คม ไม่เห็นไหม ฟันเห็นไหม คม นะครับถึงจะลื่นแล้วเห็นไหมครับ เนื้อผ้าจะลื่นไปละแต่ยังได้ความคมเห็นไหม นะผิวเป็นมะละมะละอย่างเงี้ย มันทิ้งความจริงไม่ได้เพื่อนๆเห็นไหมครับนะ ทิ้งความจริงไม่ได้ไหมการจะใบเก็บงานอย่างเงี้ยไหม เห็นไหม เนี่ย ดูงานก็เลย ละเอียดไหม การเก็บงานเห็นไหมครับ ถ้าเป็น ของเลียนแบบหรือของหนึ่งความคมมันไม่เกิด นะความคมของงานเนี่ยความสมบูรณ์ความคมเนี่ย มันจะไม่ได้ละความลึกความคมอย่างเงี้ยนะ นะ มันจะไม่ได้ละ เนี่ยเห็นไหมลึก นะถ้าเป็นการเลียนแบบความคมของบัวพวกนี้นะครับ นะการตะไบที่ผมบอกว่าการเก็บงานเห็นไหม เก็บ ละเอียดนะ ความคมเห็นไหมครับเห็นไหม อย่างเงี้ยคือข้อสังเกต ผิวท่านลื่นไปแล้ว แต่องค์พระแต่ทุกอย่างยังสมบูรณ์อยู่เลยไหม กรอบกระจก กรอบเห็นไหมไม่ล้ม นะครับ ความเก่าอีกนะเราก็ดูความเก่ามันได้ไม่ได้ สังเกตจากอะไรจากเนื้อโลหะจากผิวโลหะ ถูกไหมมันมีความเก่ามันมีความแบบว่าเออ นะครับเห็นไหมลึกๆอย่างเงี้ยเพื่อนดูดิ ใครจะบอกอะไรยังไงก็ ให้เขาว่าไปแต่เราดูของเราแบบเงี้ยมันลึก นะพิมพ์มันตรงความลึกมันได้ไหม ฮะ ซุ้มนะครับสมบูรณ์ นะ เห็นไหมครับเนื้อเกินอย่างเงี้ย ฮะ ฮะมีผดมีเม็ดเดือดมีเม็ดอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีมีกระแสไหม ฮะมีเม็ดเดือดเห็นไหม นี่คือธรรมชาตินะครับนี่คือธรรมชาติการหล่อ มันหนีความจริงไม่ได้หรอกพวกนี้มันหนีความจริงไม่ได้นี่คือธรรมชาติ นะนี่คือธรรมชาติ นะเห็นไหมครับความลึกเห็นไหม นะ นี่คือหลักสังเกตเบื้องต้นเลยเพื่อนๆไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะผมว่าพระหล่อเนี่ย ถ้าเราดูบ่อยๆแล้วเราเปรียบเทียบกันหลายๆพระหลายๆแบบหลายๆกระแสไหนไหม โลหะอย่างเงี้ย แบบนี้ออกเป็นแบบสีออกแดงๆอย่างเงี้ยมันก็ไปคิดถึงรุ่นแรกของท่านไงออกแดงๆออกอย่างเงี้ย อันนี้ก็เหมือนกันการสร้างเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยหล่อวันเดียวจะได้กี่องค์หรือหล่อแล้วเอา เพราะอะไรเพราะการบันทึกไง มันไม่เหมือนสมัยนี้ที่บอกว่าการดูพระการทำพระสมัยนี้มันมีการจดบันทึกมันมีการ ควบคุมมีการต่อโค้ดมันมีการลง number กันมันง่ายแต่สมัยโบราณเนี่ย เพื่อนลองย้อนไปเป็นร้อยๆปีไม่มีหรอกครับ ว่าทำยังไงยังไงแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือวิธีการดูการหล่อ ถูกไหม และช่างที่หล่อก็ต้องบอกว่ามีความสามารถเป็นช่างมีความปราณีตนะครับเป็นช่างที่มีความรู้ นะพระที่ออกมาจะต้องอะไรต้องสวยดีพิมพ์มันต้องสมบูรณ์งดงาม นะ ถ้าเมื่อไหร่เพื่อนๆไปเห็นพระโอ้ยหล่อเหมือนกันแต่ดูแล้วแบบว่า นะ หล่อไม่เต็มอ่ะหล่อไม่สวยหล่อแบบขี้เหร่ขี้เหร่แบบขรุขระขระอย่างนั้นบางคนบอกโอ้ดีจังแบบนี้คือหล่อใช่ ปลอมมันก็หล่อได้เหมือนกันมันบอกมันภาพหล่อมันจะไปปลอมเป็นภาพปั๊มได้ไงอ่ะมันดูง่ายไงมันก็หล่อเหมือนกันแต่ ความสมบูรณ์ไง ความงดงามไง ความประณีตไงเพื่อนๆอย่าลืมทิ้งคำนี้ไปสิ ความสมบูรณ์พิมพ์มันต้องตรงความงาม ถูกไหม นี่คือข้อสังเกตที่เราควรจะต้องคิดและต้องเอามาวิเคราะห์ หล่อเหมือนกันบางคนหล่อโอ้โหยิ่งแบบว่าบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวยิ่งมีแต่ปุ่มโอ้โหนั่นแหละเขาเรียกว่า มันก็ปลอมปลอมมันก็หล่อมาปลอม ปั๊มมันก็ปั๊มมาปลอมมันไม่จะไปปลอมเป็นอย่างอื่นได้ไงนะครับแต่ว่า ความงดงามความประณีตความสมบูรณ์ของงานน่ะ มันได้ไหมกระแสโลหะความเก่ามันถึงไหม แต่โอเคบางทีความเก่าผมก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มันก็ทำได้นะเอาไปทำให้เก่าทำให้มันแบบว่าเลอะๆเคอะๆแล้วก็คอยสังเกตดูสิ แต่สิ่งที่สำคัญนี่แหละผมว่านะวิธีคิดหรือว่าวิธีเก็บของผมคือเอาสวยก่อนเอามันตรงวิธีก่อนหนึ่ง พิมพ์มันใช่ โลหะมันถึงวิธีการสร้างมันถูกสามข้อนี้เพื่อนท่องไว้เลยจำไว้เลยนะครับเนี่ยคือเบื้องต้นละ นะเมื่อไหร่พิมพ์มันตรงนะเนื้อหามวลสารมันถูก ถูกไหมครับวิธีการทำมันใช่ โอกาสที่จะเป็นพระดีๆได้ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แหละ นะโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยดูคลิปต่อไป นะสวัสดีครับ